คนเยอะครับ เลยต้องช่วยตัวเอง เหนื่อย แล้วก็หิวด้วย เดี๋ยวผ่านแล้ว
ขึ้นแล้วครับท่าน โคมลอยครับ เป็นที่มาของคำว่าข่าวโคมลอย คือไม่จริงครับยังไม่ขึ้น หวังว่าคงเข้าใจนะครับ
ยังจะตามมาอีกแล้วครับ แหมนี่อุตส่าห์หลบแล้วนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นผมกลัวเยาวชนของเราเป็นอันตรายผมเลยต้องทำลายมันครับผม แต่อาวุธครับ ฐานเตาครับ เตายังไม่มา กรุณารอสักครู่ของดีมาทีหลังครับ
ได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย
จะมาลองชิมคำแรกดูนะครับ ว่ารสชาติจะเหมือนเดิมไหม สำหรับเจ้านี้ผมว่าน้ำจิ้มอร่อยมากนะครับ ปีที่แล้วโต๊ะเดิมมุมเดิม เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ ดูโอ้โหร้อนๆครับ วันนี้ขอทำตัวเป็น แม่ชะม้อยนะครับ นางรำ อืม รสชาติกลมกล่อม หอมกระเทียม เนื้อนุ่มครับ อร่อย ยังยืนยันถ้ามาโพนพิสัย ร้านนี้นะครับ ขอแนะนำร้านอะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้ว ชมพู่อะไรเนี่ยนะเนื้อย่างเกาหลีครับผมผมขอแนะนำครับร้านนี้อร่อย เพราะว่าเราหาร้านอะไรไม่เจอแล้ว ครับ
ปีนี้คนน้อยเนาะ
น่าจะน้อยกว่า ที่แล้วนะ
ก็ผมว่าเยอะอะ แต่รสชาติหมูกระทะ
ที่สำคัญ ยังไม่มีตังค์เหมือนเดิม
ปีที่แล้วเอาแต่ ksr ปีนี้เอา ksr
รู้ว่ารู้ว่า
คุณค่าถึงเยอะ
โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคน
รถแม่นะ
อย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู
อ่ะทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ สี่ร้อยสิบบาทครับ ครับ เช็คบิลที่หัวโต๊ะนะครับ
ก่อนนะครับ ครับ แจกติ๊บครับสิบบาท เดี๋ยวออกรายการสวัสดีครับ เพื่อนสัตว์เลี้ยงรายการ แล้วน้องจะงง ว่าพี่มาจากไหน พี่มาจากกรมปศุสัตว์ เดี๋ยวกลับบ้านแค่นี้แหละครับ ครับตอนนี้หลังจากกินเรียบร้อยแล้วเรา ก็จะกลับมาดูชาวบ้านที่มาดูปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคอีกครั้งนะครับ ซึ่งปรากฏว่าผิดคาดนะครับซึ่งตอนหัวค่ำเราได้บอกไว้ว่า คนไม่เยอะเท่าไหร่แต่ตอนนี้ เวลาประมาณสองทุ่มสิบห้านาทีนะครับก็ยังไม่ขึ้นสักลูก แต่ตอนนี้รู้สึกว่าคนเริ่มทยอยมามากเดี๋ยวไปดูคนครับ หลังจากรอมาสองชั่วโมง หกเจ็ดแปดสองชั่วโมงครึ่ง ปีนี้ผิดหวังอีกตามเคยครับ ไม่เห็นเพียงแต่เรามาเปลี่ยนสถานที่กินเบียร์ ขี่มอไซค์ ตอนนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกัน จะกลับแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันปีหน้าสวัสดีครับ
ปีนี้ไม่เห็น ปีหน้าว่ากันใหม่
อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย เออเออโปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่า เปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ โอ้ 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 yeah.